ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วครับ แมนน้อยเพชรยนต์นะ วันนี้ครับมีคันนี้มานำเสนอครับ คือ วีออส ครับ 1.5 ตัวมิดปี 2019 ไม่แค่แสนเดียวครับ กับอีก 6,000 คันนี้ราคาสุดพิเศษสุดสามารถฟรีดาวน์ผ่อน 6,200 นะ สบาย ๆ เลยครับ 84 งวดนะ ด้านหน้าครับ มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ครับ สวย ๆ ครับ Daytime Running LED สีดวงเรียงกันสวยๆ พร้อมกับไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะ นี่คือ 1.5 ตัวมิดนะครับ สวย ๆ เลยกันชนด้านหน้าไม่มีชนหนักนะมาแน่นอน กระจกครับ เป็นกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วอยู่ในสภาพดี ตรงกระจกนี้ตีตา toyota มานะ เป็นกระจกแท้จาก toyota ครับ พร้อมกับล้อแม็กสวยๆนะสวยๆเลยเป็นยางปี 2021 ครับนะสามารถใช้งานได้อีกยาวๆเลย ภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำครับไล่ด้วยด้ายสีขาวนะ ฟรีดาวน์ครับผ่อน 6,200 นะ สบายๆครับ ด้านหน้ามาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction หน้าจอทัชสกรีนครับขนาด 4.2 นิ้วนะ เดี๋ยวคันนี้ผมแถมกล้องบันทึกด้านหน้าให้เลยนะ ใครที่ต้องการนะ มาเลยครับนะ พร้อมกับกล้องถอยครับสวยๆครับ ด้านหลังไม่มีชนหนักแน่นอน เพราะเราคัดรถเกรด A เพื่อลูกค้าอยู่แล้วครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆนี้เดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอยู่แล้วครับ แมนน้อยเพชรยนต์นะ คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับ วันนี้ผมมีคันนี้มานำเสนอครับ คือ Toyota Vios 1.5 ตัวมิดครับ ปี 2019 นะ คันนี้ครับ ราคาไม่แพงมากครับ อยู่ที่ 365,000 นะ ฟังไม่ผิดครับ 365,000 ครับ เลขไมล์ 106,000 กิโลเมตรครับ ถือว่าน้อยมากนะ เป็นรถปลดระวางครับ จากซิตเนอร์เจนะ คันนี้เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานเอกชน สวยๆครับ คันนี้เข้าศูนย์ทุกระยะแน่นอน ทุกอย่างนะสามารถตรวจสอบได้หมดครับ พร้อมกับป้ายทะเบียนสวยๆเลยครับ 8กศ4061 นะ เป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้ว คันนี้มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ครับ ไฟเลี้ยวเป็น multi-reflector นะ เป็นหลอดไฮโดรเจนสวยๆครับ Daytime Running LED สีดวงเรียงกันสวยๆ มีไฟตัดหมอกมาให้พร้อมแล้ว ด้านหน้าเดี๋ยวผมให้ดูเต็มๆครับ ไม่มีชนหนักมาแน่นอน คันนี้คัดรถเกรด A เพื่อ FC อยู่แล้วครับ เพื่อลูกค้าอยู่แล้วนะ ซื้อไปไม่ต้องเอาไปลุ้นครับ ว่าเอาไปซ่อมนะ เอาไปใช้งานยาวๆครับ คันนี้ตอบโจทย์สุดแล้ว สามารถฟรีดาวน์ได้ด้วยครับ ผ่อน 84 งวดนะ 6,200 นี้สบายๆเลยผ่อนเท่าบิ๊กไบค์คันนี้ตอบโจทย์สุดแล้วครับ ตอนนี้ผมถ่ายอยู่นะ เป็นฤดูร้อนครับ ฤดูหน้าก็เป็นฤดูฝนแล้วนะ ไม่ต้องให้ลูกให้เมียตากแดดตากฝนครับ ต้องคันนี้เลยนะ ซื้อไปใช้งานได้ยาวๆเลย คันนี้มาพร้อมกับยางครับปี 2021 นะ สามารถใช้งานได้อีกยาวๆเลยดูครับ ดูจานดิสไม่มีลายนะ อยู่ในสภาพดีครับ ภายในซุ้มโช้คซุ้มล้อ ตัวโช้คครับ การแต้มสีจากโรงงาน การยาซิลิโคนจากโรงงานอยู่ครบปกติเหมือนเดิม สันเหลี่ยมคมๆครับ ด้านในนะ แตกต่างจากตัว ไฮยังไงนะ ตรงนี้เขาจะไม่มีกล้อง แต่เดี๋ยวผมแถมให้นะ คันนี้รีบติดต่อหาผมเลย ผมว่า ไม่น่าเกิน 3 วัน น่าจะโดนสอยไปกันนะ คันนี้รีบๆเป็นเจ้าของครับ ให้ดูครับสภาพของตัวยางสามารถใช้งานได้อีกยาวเลยนะ เกือบเซนนะ ร่องนี้ที่ผมให้ดูก่อนนะ เกือบเซนครับ ล้อแม็กสภาพสวยๆเป็นแม็กอลลอยจากโรงงาน toyota เลยนะ ภายในซุ้มล้อครับ ตัวโช้คครับฝั่งซ้ายนะ การแต้มสีก็ยังอยู่นะ ปกติการแต้มสีจากโรงงาน กระจกเป็นพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วอยู่ในสภาพดีเลย ไม่มีรอยเบียดมอไซค์เบียดนะ ไม่มีครับคันนี้สภาพดีๆ แล้วก็ตัวกระจกครับ เป็นกระจกแท้จาก toyota ปั๊มดำมาให้เรียบร้อยแล้ว ผมเดินดูให้รอบคันแล้ว ไม่ใช่กระจกเทียบเชียงกงมาแน่นอนนะ ที่นี่ครับ warranty ครับไม่มีชนหนัก จมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้เล่มสูญหายอะไรต่างๆ ไม่มีนะ เราคัดรถมาเพื่อลูกค้าอยู่แล้ว เราติด1 ใน 9 ของประเทศนั้น เราไม่ทำอย่างนั้นแน่นอน เราก็เป็นบริษัทชั้นนำของประเทศไทยเหมือนกัน มาในส่วนนี้ครับ ให้ดูก่อนสันเหลี่ยมนะเดี๋ยวผมขออนุญาต ให้ดูก่อนสันเหลี่ยมนี่คมมาก ความเงาดูจากแสงที่กระทบกับตัวรถนี่เงาสุดเลย ตัวมือจับเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ ภายในไม่มีรอยครับ ภายในไม่มีรอยล้อด้านหลังฝั่งซ้าย ตรงนี้ตัวมิดนี้จะได้เป็นดิสหน้าดิสหลังนะ ระบบความปลอดภัย ABS เขามีมาให้แล้วครับ สภาพของล้อแม็กสวยๆ ภายในซุ้มล้อ การเก็บท่อเฟกครับ ท่อของเหลวต่างๆ อยู่ในสภาพดีตัวโช้คอยู่ในสภาพดี ซุ้มล้อสวยๆนะ คันนี้ตอบโจทย์สุดแล้วครับ ใครที่ต้องการนะ ฟรีดาวน์ได้ด้วย ผ่อน 6,200 นี่ผมว่าสบายๆมากสำหรับลูกค้านะ ถ้าผมเป็นลูกค้าครับ ผมเลือกคันนี้ รีบติดต่อหาแมนน้อยเลย ผมบริการเต็มที่เต็มร้อยอยู่แล้วนะ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วครับ ต้องรีบยก หูโทรศัพท์โทรหาผมเลยนะ เบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างนะครับ 063-407-8822 นะ ID Line ก็ได้ทักหาผมเลย ที่นี่ครับเซลล์ 30-40 คนนะ ทุกคนมีสิทธิ์ขายคันนี้หมดครับ เงื่อนไขไฟแนนซ์เดียวกันหมดนะ ของแถมเหมือนกันหมดนะ ไม่ว่าจะซื้อกับเซลล์ท่านไหน ขออภัย FC แต่ใครดูคลิปผมแล้วให้รีบติดต่อหาแมนน้อยเลย กล้องด้านหลังโคตรชัดนะ ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นครับของ Toyota ผมก็เป็นสาวกของ Toyota เหมือนกัน ด้านหลังครับกันชนนะ ไม่มีชนหนักมาแน่นอนสภาพสวยๆเลย เดี๋ยวผมให้ดูภายในซุ้มล้อ ไม่ใช่ภายในซุ้มล้อ ด้านล่างครับเนียนกริบนะ ตัวโช้คเห็นไหม สวยๆป้ายทะเบียนสวยด้วยคันนี้สันเหลี่ยมของฝั่งขวา นะสวยๆ สี แสงอาจจะมืดนิดนึงนะเพราะว่าฝนกำลังจะตก แต่ผมจะพยายามถ่ายให้เห็น ถ่ายเห็นนะสภาพของหลังคา สีไม่แตกไม่ลอกครับ ไม่มีรอยขี้นกนะ ไม่มีรอยคราบขี้นกเลย เราจัดให้เรียบร้อยแล้วคันนี้พร้อมขายนะ ก็จะมี QC รอบสุดท้ายตอนที่ลูกค้ามารับรถนะ เราจะมีการ QC อีกรอบหนึ่ง เรามีทั้งหมด 3 QC นะ 1 QC รับรถ เข้ามา 2 QC ซ้ำรอบแรกแล้วก็ 3 QC ก่อนปล่อยให้ลูกค้า เรามีทั้งหมด 3 QC อันนี้ก็เป็นขบวนการ process งานของเรานะ เราก็จะเหมือนกับบริษัทที่พัฒนาแล้วนะ เราไม่ใช่เต็นท์เล็กๆครับ เราเป็นเต็นท์ใหญ่ติด1ใน 9 ของประเทศนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตให้ดูคาน A ก่อน ตัวคาน A หัวน็อตครับ คมกริบไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอน บานพับบนบานพับล่างนะ อยู่ในสภาพดีปกติครับ ตัวท่อเฟกเก็บสายไฟไม่มีฉีกขาดน้ำไม่เข้าแน่นอน แล้วก็ตัวแผงควบคุมครับตรงประตูฝั่งคนขับนะ ก็สามารถเปิดกระจกหน้าต่างทั้ง 4 ประตูได้นะ แล้วก็เป็นออโต้1บานครับฝั่งคนขับ มี central lock ให้เรียบร้อย ตรงนี้สีสวยๆครับ ตัดด้วยกับสีดำนะ เป็นทรงสปอร์ตนิดหนึ่งแล้วก็ตัวยาง ไม่มีการเสื่อมสภาพของตัวยางครับ จุดเม็ดอาร์คจุดอะไรอยู่ครบปกติ คาน B คาน B หัวน็อตนี่คมกริบมากทั้งบนและล่างเลย ไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอนหูช้างครับ ตัวเหล็กไม่มีสึกหรอนะ อยู่ในสภาพดีเลยผมขออนุญาตนะ จะได้เห็นกันเห็นไหมเลขตัวถังครับอยู่ครบครับ ไม่มีเจียแล้วเอามาตอกใหม่นะ ไม่มีครับ กล้าเปิดให้ลูกค้าดูเลย แล้วก็ตัวคอนโซลด้านหน้านี้ไม่มีรอยของแดดเลียนอยู่ในสภาพดีเหมือนกันสวยๆครับแอร์แบ็กหน้าคู่อยู่แล้ว คันนี้ความปลอดภัยเขามีมาให้ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าตัวรถครับ ย้ำอีกทีนะ คันนี้สามารถฟรีดาวน์ได้นะ ถ้าลูกค้าเครดิตดีรับดอกเบี้ยพิเศษไปเลย 2.79 ครับ คันนี้ตอบโจทย์สุดแล้วนะ เสียงเครื่องนี้นิ่งๆเลย แต่ผมขออนุญาตผ่อนแอร์นิดนึงเข้ามาข้างนอกร้อนๆนะ เข้ามาข้างในเย็นมาก เดี๋ยวเป็นไข้ เดี๋ยวเป็นไข้ <laughs> เลขไมล์ครับแสดงอยู่ที่ 106,227 กิโลเมตรครับ เป็นหน้าปัดทรงสปอร์ตนะ top speed อยู่ที่ 220 ครับ เขาให้มานะ ส่วนรอบให้มาอยู่ที่ 8,000 รอบต่อนาที คันนี้น้ำมันครึ่งถัง เอาอย่างเงี้ย เดี๋ยวแถมไปเลยเต็มถัง จัดให้ เดี๋ยวแมนน้อยจัดให้ ผมขออนุญาตซูมออกครับนะ โอเค พวงมาลัยครับ เป็นพวงมาลัย multifunction สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงของเครื่องเล่นตัวนี้ได้นะ เครื่องเล่นตัวนี้เป็นหน้าจอ touch screen ครับ ของแท้จาก Toyota นะ ขนาด 4.2 นิ้ว แต่ผมไม่ขออนุญาตเปิดเพลงให้ดูนะ เดี๋ยวช่องผมติดลิขสิทธิ์ครับนะ ขออนุญาตซูมเข้า หน้าจอครับของแท้นะจาก Toyota ครับนะของแท้จาก Toyota touch screen ถือว่าเร็วเลยนะถือว่าเร็วนะถือว่าเร็วเลย ตัวนี้เขาทำมาดี 4.2 นิ้ว แต่นี้กล้องไปไหนครับ ลูกค้าคนเก่าเขาถอดออก เดี๋ยวผมไม่เป็นไร เดี๋ยวผมแถมให้ เดี๋ยวผมแถมให้มาหาผมเลยเดี๋ยวผมจัดการให้ครับ คอนโซลตรงกลางนะตรงนี้เป็นแบบดิจิตอลครับนะสามารถเพิ่มเสียงลมได้ ลมนี้แรงมาก โคตรเย็นนะโคตรเย็นสภาพนี้แจ่มๆสวยๆเลย มีรีโมทมาให้พร้อมแล้วนะรีโมทแท้ Toyota นะครับ สามารถกดตรงนี้ได้เลย คนข้างหลังนะ ถ้าไม่ถึงกดได้ คนขับไม่ต้องไปยุ่งไปอะไรนะ ความปลอดภัยเขามีมาให้เขามีรีโมทคอนโทรลให้ด้วย แล้วก็ชุดคอนโซลตรงกลางผมขออนุญาตดึงเบรกมือให้ดู เสียงแน่นๆครับหน้าเบรกมือนะแล้วก็ตัว คอนโซลตรงกลางครับนะสามารถใช้งานได้ปกติเลยสภาพสวยๆ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีดำครับสภาพดีๆนะไล่ด้วยด้ายสีขาวครับเป็นเบาะทรงสปอร์ตเข้ารูปนะมีปีกให้ นั่งสบายแน่นอนตัวเบาะนี้ แน่นๆครับนะสภาพของด้านบนถุงยังไม่แกะเลย ถุงยังไม่แกะเลยนะที่บังแดดฝั่งคนนั่งข้างคนขับครับ ตัวหลังคา สีสวยครับนะไม่มีรอยคราบยันมหาอุดเลยไม่มีรอยคราบเหลืองเลยนะเบาะด้านหลังสภาพดีๆครับนะคันนี้ตอบโจทย์สุดแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดู ห้องผู้โดยสารด้านหลังกันว่ากว้างขวางขนาดไหนนะ มาเลยคันนี้ฟรีดาวน์ได้ด้วยผ่อน 6,200 นะ ครับมาในส่วนของด้านหลังถือว่ากว้างเลยนะใครที่จะเอาไปใช้งานนะเอาไป วิ่งพวกรับลูกค้าพวกอะไรนะถือว่าโอเคเลยอัตราการประหยัดน้ำมันเขาโอเคด้วย แต่ใครอยากเอาไปติดแก๊สก็เอาไปติดแก๊สได้ก็จะประหยัดอีกนะคันนี้แต่ผมไม่แนะนำให้เอาไปติดนะเดี๋ยวเสียรถหมดรถสวยๆนะแล้วก็ตัวครับ เบาะด้านหลังสภาพดีๆสวยๆแล้วก็มีที่วางแก้วให้ครับสภาพกำมะหยี่ด้านหลังนะสวยๆเลย ตัวคาน ตัวไอเสาบี ตัวคานบี สภาพสวยๆครับนะคอนโซลตรงกลางสวยๆมีที่ล็อกกันเปิดจากด้านในสามารถใช้งานได้ปกติเลยตัวนี้ ตอบโจทย์สุดแล้วครับใครต้องการหารถไว้ใช้งานนะต้องคันนี้เลยครับนะแมนน้อยการันตีอยู่แล้วไว้ใจได้ครับผมจริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีนะสามารถติดต่อหาผมได้เลยครับแล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงสันเหลี่ยมครับคมๆนะซิลิโคนตรงนี้มีการใช้งานครับนะ ไม่ได้กลมดิ่งมานะมีการใช้งานถ้ากลมดิ่งมาแสดงว่าคันนั้นมีการถอดฝากระโปรงไปทำมา ต้องวิธีดูอย่างนี้ครับนะแล้วก็ตัวขายึดครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมนะหัวน็อตนี่คมกริบครับทั้งสองฝั่งไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอนนะสีสวยใสๆ ภายใน อาจจะเปื้อนนิดหน่อยนะแต่เดี๋ยวผมเก็บงานให้ในส่วนนี้นะลูกค้า request ได้ครับนะแล้วก็ตัวล้ออะไหล่มีมาให้พร้อมครับอุปกรณ์ถอดล้ออยู่ครบปกตินะชุดแม่แรงมีมาให้คันไหนที่ผมรีวิวไม่มีต้องทวงนะ ทุกอย่างที่มาจากป้ายแดงต้องมีให้ลูกค้าครับนะแล้วก็ตัวกันรอยครับอยู่ในสภาพดีเลยนะ จุดเม็ดอาร์คผมขอไล่หน่อยนะจุดเม็ดอาร์คจุดอะไรอยู่ในสภาพดีปกติเลยเปิดให้ดูก่อน เป็นสีเดียวกันกับตัวถัง นานๆจะได้เปิดให้ดูกัน ตัวนี้กล้องถอยเขาชัดมากเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันครับ ครับมาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะระดับแรกเลยครับมาดูที่ฝากระโปรงก่อนนะฝากระโปรงต้องตีตา toyota มาแบบนี้นะ อาจจะมีฝุ่นนิดหน่อยเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้ ต้องตีตา toyota มาแบบนี้เลยไม่ใช่ฝาเทียบเชียงกงมาแน่นอนแล้วก็สันเหลี่ยมครับ คมๆนะพวกนี้ต้องคมๆเป็นบล็อกเป็นบล็อกแบบนี้เลยแล้วก็ซิลิโคนตรงนี้ต้องมีร่องการใช้งานเห็นไหม เขาจะเป็นร่องการใช้งานนะถ้าไม่มีแสดงว่าคันนั้นถอดไปทำมานะ แต่ผมรับประกันได้ว่าคันนี้ไม่มีชนหนักมาแน่นอนสติกเกอร์ครับข้อควรระวังระบบปรับอากาศมีมาให้ขายึด ให้ดูก่อนขายึด หัวน็อตนี่คมกริบมากทั้งบนและล่างนะทั้งสองฝั่งเลย หัวน็อตนี่ไม่เคยโดนประแจแตกมาแน่นอนแล้วก็ซุ้มโช้คครับอยู่ในสภาพดีปกติจุดเม็ดอาร์คอยู่ปกติ 1R 1R อยู่ครบนะ แล้วก็สภาพของคานด้านหน้าครับ ไม่มีชนหนักมาแน่นอนแล้วก็ตัวเครื่องยนต์ครับไม่มีรอยคราบของน้ำมันเครื่องนะ ตัวไดสตาร์ทครับ ตัวทองแดงเห็นยันทองแดงนะ ไม่มีเขม่าของแปรงถ่านแน่นอนซุ้มโช้คสวยๆทั้งสองฝั่งแบตเตอรี่เกินปีครึ่งเปลี่ยนครับไม่จำเป็นต้อง2ปีนะค่า CCA ไม่ได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานผมเปลี่ยนให้เหมือนกันตัวนี้เครื่องยนต์4สูบ16วาล์วครับนะ4สูบ16วาล์ว109แรงม้าลื่นปื๊ดป๊าดแน่นอนเป็นเครื่อง VVT-i ครับ 1.5 ลิตรนะเบนซิน รองรับ E20 ได้ด้วยคันนี้ ตอบโจทย์สุดแล้วครับใครที่ต้องการรถไว้ใช้งานนะหรือเอาไว้ใช้ภายในครอบครัวนะเอาไปทำงานเอาไปเลยนะไม่ต้องมาตากแดดตากฝนคันนี้ตอบโจทย์สุดครับสามารถฟรีดาวน์ได้ด้วยครับผ่อน 6,200 นะ84 งวดมาหาผมเลยใครเครดิตดีครับรับดอกเบี้ยพิเศษไปเลยครับ 2.79 นะค่างวดก็จะถูกลงนะหรือใครมีงบดาวติดต่อมาเดี๋ยวผมจัดการให้ครับคันนี้ตอบโจทย์สุดแล้วใครที่ต้องการรถไว้ใช้งานครับติดต่อหาแมนน้อยเลยครับเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างแล้วสุดท้ายนี้ครับแมนน้อยครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่ของผมด้วยครับแมนเพชรยนต์ครับรถมือ2การันตีแน่นอนเรื่องรถ คุณภาพเกรด A ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ